เสาจรประทับลักษณ์คนนั้นจะหม่นหมองเสียทรัพย์และสิ่งของครุเหตุจะพึงมีดังโปริศาสราษฎรเขาก็ขับหนีจากขัตติยาสีสิริราชนครค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาราศีมังกรกันนะคะในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2564 ค่ะดาวพระเสาร์ก็ยังกุมลัคนาอยู่นะคะแต่ตอนนี้ท่านเดินพักนะคะอะไรอะไรมันก็เลยดูเหมือนถอยหลังดูเหมือนไม่ดีนะคะทำอะไรแล้วไม่ได้ดั่งใจนั้นในสายตาคนอื่นเนี่ยที่มองมาเนี่ยเหมือนเราทำอะไรไม่เป็นทำอะไรไม่ดีนะคะเดี๋ยวหลังวันที่ 29 กันยายนรอดาวพระเสาร์เดินหน้าสักหน่อยนะคะอะไรอะไรก็จะดีขึ้นนะคะแล้วดาวบุญคือดาวพระพฤหัสบดีท่านก็เดินพักด้วยนะคะจนถึงวันที่ 28 กันยายนนะคะแล้วก็ข้ามราศีมาเลยพักราศีมาที่ราศีมังกรวันที่ 27 ตุลาคมท่านจึงจะเดินขึ้นนะคะและวันที่ 8 พฤศจิกายนก็ทำงานเต็มที่เลยนะคะไปสถิตที่ราศีกุมเหมือนเดิมนะคะนำหน้าและเขาเรียกว่าจูงไปสู่ความสว่างความเจริญเพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ต้องอดทนนะคะรอนะคะทำอะไรเนี่ยผิดไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนนะถ้าตอนนี้นะเราด่วนผลีผลามตัดสินใจอะไรไปเนี่ยเสียดายโอกาสเสียดายเวลานะคะหรือถ้าเป็นไปได้ถ้าเราอยู่แบบสงบได้นิ่งได้ก็ให้สงบให้นิ่งไว้แล้วก็รอจังหวะเวลานะคะเดี๋ยวอะไรอะไรก็จะเคลียร์ปัญหาแล้วก็จะดีขึ้นเองนะคะยิ่งตอนที่ดาวพระพฤหัสบดีมากุมลัคนาอีกนะคะก็จะมีศัตรูแหละศัตรูเนี่ยผู้สูงศักดิ์จากบีทาอย่างนี้เลยโดนกลั่นแกล้งจากคนใหญ่คนโตนะคะภายหลังจึงราชาให้ลาภาคนยำเกรงนะแล้วก็จะมีดีได้ในภายหลังเองนะคะก็จะผ่านพ้นอุปสรรคได้แล้วมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือนะคะเพราะฉะนั้นอดทนให้ได้นะคะหลังจาก วันที่ 29 กันยายนอะไรอะไรจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะคะแล้วก็ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นเลยนะคะและเมื่อ ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยยกย้ายเป็นเกษตราธิบดีในวันที่ 8 เมษายน 2565 เนี่ยความเด่นชัดในความดีจะมากขึ้นได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะพบยาดีหมอดีนะคะแล้วก็ถ้าทำงานเกี่ยวกับสิ่งเร้นลับศาสตร์เร้นลับก็จะดีอีกนะคะดีไปหมดเลยแต่ความดีอันนี้ต้องรอเวลาจะเห็นได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรเนี่ยรู้สึกเศร้า รู้สึกทุกข์เหลือเกินนะคะจะผ่านช่วงนี้ไปได้ทั้งที่ คนภายนอกเนี่ยอาจจะมองชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรตอนนี้แหมเป็นคนที่น่าอิจฉาอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆนะอาจจะ กำลังที่จะต้องแก้ปัญหาอะไรทั้งใหญ่ทั้งเล็กเนี่ยทยอยกันเข้ามามากมายนะคะหรือบางทีเนี่ยเป็นปัญหาที่มันไม่ใช่ปัญหาแต่ เจ้าชะตาอยู่กับความทุกข์สะเคยหรืออยู่กับปัญหาสะเคยนะคะซึ่งปัญหาอันนั้นเราจะเอาไว้ก็ได้ไม่เอาไว้ก็ได้แต่เราชอบเก็บปัญหามาไว้กับตัวคนเดียวแล้วทำให้ดูหนักหนาสาหัสนะคะเพราะฉะนั้นกระจายปัญหาให้ได้นะคะ เพราะว่า เรามีดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยนำทางมีดาวพระเสาร์อยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดีมีดาวพระราหูได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์อีกนะคะในเรือนปุตตะนะถ้าดาวพระฤหัสบดีและดาวพระเสาร์เนี่ยไม่เดินพักเนี่ยหมายถึงเงินก้อนใหญ่ก้อนโตตำแหน่งหน้าที่การงานการสร้างหลักสร้างฐานการประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้น ช่วงนี้อาจจะช้าไม่ได้ดังใจรอนะสงบให้ได้นะเพื่อความเจริญความสว่างในภายหน้านะคะอดทนหน่อยนะคะ และเรามีดาวพระมฤตยูเนี่ยสถิตอยู่ในเรือนพันธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเร้นลับหรือสิ่งอันไม่คาดคิดเนี่ยอยู่ในบ้านของเรานะจะปะทุเมื่อไหร่ก็ได้นะคะก็ระวังสุขภาพนะของญาติผู้ใหญ่ด้วยนะคะเพราะว่าเรามีวาสนาในเรื่องของการเงินการทองที่จะต้องแลกเปลี่ยนกับความสูญเสียหรือมีการเปลี่ยนแปลงบางประการเกิดขึ้นหรือมีวาสนาในเรื่องเงินประกันในเรื่องมรดกอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะเกิดขึ้นแก่เจ้าชะตา ดาวพระศุกร์เป็นทั้งดาวการงานและดาวโชคลาภ มาสถิตอยู่ในเรือนสุภะกุมกับดาวพระพุธที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเพราะฉะนั้นงานดีโชคลาภมาหมายถึงการเงินมาดาวพระฤหัสบดีเนี่ยเล็งกับดาวพระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่ง เกษตราธิบดีนะคะและกุมกับดาวโชคลาภและดาวในเรือนพันธุอีกเพราะฉะนั้นก็ถือว่าจะได้โชคได้ลาภจากทางบ้านหรือทางบ้านหรือคุณพ่อคุณแม่ให้ความเมตตานะให้สิ่งดีๆแก่ท่าน หรือมีวาสนาในเรื่องบ้านรถ ที่ดินอสังหาริมทรัพย์จะเกิดขึ้นนะคะได้ยศได้ขั้นได้เลื่อนตำแหน่งเนี่ยเพราะฉะนั้นเดือนนี้จึงเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรเนี่ยอยู่ในจังหวะที่ดี การงานกัมมะสุภะปุตตะสุภะกุมกับดาวพระพุธเนี่ยความดีงามจะไปไหนเสียการงานก็มีความเจริญก้าวหน้าหรือว่าได้งานที่ดีสำหรับคนที่ตกงานก็จะได้งานนะคะสำหรับคนที่มีงานอยู่แล้วก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานมีโอกาสมีบุตรหลานบริวารมีการลงทุนหรือริเริ่มที่จะทำสิ่งดีๆใหม่ๆ หรือมีโอกาสที่จะมีสิ่งที่เพิ่มเติมนอกจากบุตรหลานมีกุ๊กกิ๊กกักเนี่ยระวังดีๆนะคะเพราะว่าเกษตรเสาเนามังกรไม่ร้อนจิตกำเริบฤทธิ์เป็นพญาใจกล้าหาญแม้อาสาเจ้านายคงได้การได้ประทานลาภยศปรากฏจริงมีโภคาเข้ามาไม่จนยากแต่เมียก็มาก เจ้าชู้เชิงผู้หญิง ปัจจามิตรเกรงอำนาจไม่อาจชิงเพื่อนฝูงยิ่งโรคห่างค่อยบางเบานะคะพอเรามีวาสนาดีเนี่ยสิ่งดีๆก็จะเข้ามาสัตว์สองเท้าสี่เท้าก็จะเข้ามาเพราะฉะนั้นก็ระวังตัวดีๆนะคะอย่าให้ พีซีแล้วกันเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวบุญที่จะนำท่านนะคะถึงป่วยถึงไข้ก็จะได้พบยาดีหมอดีรักษาหายแต่ก็เราก็อย่าประมาทแล้วกันถึงแม้ว่าพระเสาร์จะเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยได้ทรัพย์ได้ รับความช่วยเหลือจากผู้รักผู้ใหญ่เนี่ยนะหนุนนำเจ้าชะตาก็จริงนะแต่พระเสาร์ก็ยังเป็นดาวบาปพระเคราะห์นะคะเสาจรประทับรักมีการหนักอย่ายาตราเนี่ยไม่จำเป็นก็อย่าเดินทางนะเสียทรัพย์มากนานาทั้งชีวาอาจวอดวายนะที่แบบว่ากำลังแบบดีสุดๆเนี่ยก็สุดๆได้ให้ปรากฏในยุคโควิดนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะโดยเฉพาะดาวพระมฤตยูเนี่ยสถิตอยู่ในเรือนพันธุด้วยนะคะเรือนบ้านในบ้านจะต้องมีผู้มีบุญในบ้านเนี่ยก็จะต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมีธรรมะมีไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิจึงจะบังเกิดสิ่งดีๆไม่เช่นนั้นแล้วพระมฤตยูคือภัยอาเพศนะอันนี้เราก็ต้องระมัดระวังไว้ดีๆนะคะโดยสรุปแล้วนะคะชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรเนี่ยดวงดาวอยู่ในตำแหน่งที่ให้คุณและร้ายจะกลายเป็นดีนะแต่การเดินพักของดาวพฤหัสบดีและดาวพระเสาร์เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้พักเฉพาะเราพักไปหมดเลยนะคะทุกๆคนจะโดนนะเพราะฉะนั้นปัญหาตอนนี้นะมันเป็นปัญหาที่มากมายเยอะแยะไปหมดเลยนะโดยเฉพาะดวงเมืองดวงโลกที่เราเห็นกันเนี่ยนะโควิดก็ไม่ได้โดนแต่เมืองไทยมันโดนไปทั่วโลกนะคะโดยสรุปแล้วดาวพระเสาร์กุมลักษ์เนี่ยได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะเป็นตำแหน่งที่รอคอยมาในรอบ30 ปีที่เราจะมีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัวมีหลักมีฐานเราจะสังเกตว่าชีวิตโดยทั่วไปแม้ว่ามันจะอยู่กับความทุกข์อยู่กับปัญหาที่มากมายหรืออยู่กับความรับผิดชอบที่มากมายแต่ก็เป็นโอกาสที่ดีถึงดีมากของชาวราศีมังกรและลัคนาราศีมังกรนะคะที่จะผ่านวิกฤตให้ได้แต่ถึงอย่างไรดาวพระเสาร์ก็เป็นดาวแห่งเขาเรียกว่าจอมมารนะคะดาวพระพฤหัสบดีก็เป็นจอมเทพนะคะก็ตอนนี้จอมมารกับจอมเทพเนี่ยทวงดุลกันอยู่นะแต่ว่าดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยท่านก็แยกตัวขึ้นไปแล้วแต่เดี๋ยววันที่28 กันยายนเนี่ยท่านก็จะมา กุมกับพระเสาร์อีกแต่ก็มาแค่ นิดเดียวนิดเดียวแล้วเดี๋ยวท่านก็จะเดินยกย้ายไปในวันที่8พฤศจิกายนกลับไปที่ราศีกุมและเดินหน้าไปเป็นเกษตราธิบดีที่ราศีมีนต่อนะคะเพราะฉะนั้นข้างหน้าของชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรเนี่ยคือดวงขึ้นคือความเจริญรุ่งเรืองที่จะไปสู่สิ่งที่ดียิ่งขึ้นดียิ่งกว่านะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นตอนนี้ให้อดทนอีกนิดเดียวไม่นานเกินรอนะเอามองง่ายๆว่าจากวันที่ 29 กันยายนที่ดาวพระเสาร์ท่านเดินหน้าแล้วนะคะและดาวพระพฤหัสบดีก็ 28 กันยามาหาพระเสาร์อีกแหมมาให้ความสว่างแบบใกล้ๆชิดๆเลยนะคะจอมเทพจอมมารเห็นอย่างนี้เธอช่วยเหลือกันดีนักเชียวนะคะแล้วดาวพระราหูก็สถิตอยู่ในเรือนปุตตะก็คือการเงินที่ ให้โชคให้ลาภแก่เจ้าชะตานะและก็เราอย่าลืมนะไหว้พระสวดมนต์ให้ดีๆนะที่บ้านนี่แหละไม่ต้องไปที่ไหนเพราะพระมฤตยูอยู่ในเรือนพันธุนะดาวรายเดือนเนี่ยก็พร้อมที่จะให้คุณแก่เราดาวพระอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะเล็งกับดาวพระพฤหัสบดีก็จะได้พบสิ่งดีของดีนะคะอย่างปาฏิหาริย์ก็จะเกิดขึ้นนะและไม่ได้เกิดไกลจากตัวเราเลยในบ้านเราเลยนะคะแล้วก็ ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภและดาวแห่งบ้านเรือนของเราเนี่ยนะก็จะให้โชคให้ลาภโชคลาภอยู่ที่บ้านเนี่ยตัวเลขก็อยู่ที่บ้านเรานี่แหละนะคะดาวพระศุกร์เนี่ยซึ่งเป็นดาวการงานและก็ดาวปุตตะเนี่ยได้งานดีนะคะงานดีเงินดีมีความเจริญรุ่งเรืองนะกุมกับดาวพระพุธที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีความดีงามจะไปไหนเสียนะคะอันนี้แบบมองได้ชัดเจนมาเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นปัญหาอยู่ในช่วงนี้นะ ที่มันต่อเนื่องมานะแล้วก็เป็นปัญหาของโลกใบนี้นะได้แก่โควิดเนี่ยเราก็อดทนซะหน่อยนึงนะท่านจรมาเดี๋ยวท่านก็จรไปนะคะพระอังคารท่านก็เดินหนีจากการเล็งจากพระเสาร์แล้วนะแล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นและก็รออีกทีก็พระมฤตยูเนี่ยยกย้ายออกจากดวงเมืองดวงโลกซะโรคระบาดก็จะเบาบางและค่อยๆหายไปนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรช่วงนี้ยุ่งยากคนมองในแง่ร้ายนะคะคนใส่ร้ายป้ายสีคนหาเรื่องอดทนนะคะเดี๋ยวก็ดีนะไม่นานเกินรอนะคะเดี๋ยวพอพระพฤหัสบดีนะโคจรเดินหน้าจากวันที่ 27 ตุลาคมและก็ยกย้ายออกจากพระเสาร์วันที่ 8 พฤศจิกายนเดินหน้าไปสู่เกษตราธิบดีจะเห็นเด่นชัดในความดีงามความเจริญรุ่งเรืองการประสบความสำเร็จหรือการได้สิ่งที่รอคอยมานานหรือไม่รอคอยก็ยังได้เลยนะคะพุธศุกร์เนี่ยเรียกว่างานมาทั่วสารทิศเลยนะคะมาทั้งพื้นปฐพีและมาทั้งฟ้าสั่งมาด้วยนะเหมือนฟ้าส่งสิ่งดีๆมาช่วยเราเลยนะคะเพราะฉะนั้นเรามาร่วมผ่านวิกฤตกันนะคะ อีกนิดเดียวนะ ดาวก็จะเดินหน้าแล้ว ทุกๆคนเจอดาวเดินพักทุกๆคนนะไม่ได้เจอแต่เรา เพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ยเจอทุกคนแต่จะผ่านกันได้นะผ่านได้มากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่ดวงกำเนิดด้วยนะคะค่ะในเดือนสิงหาคมนี้ก็ขอให้ชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกร ผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ด้วยดีนะเพื่อความเจริญรุ่งเรืองที่รอคอยเราอยู่ข้างหน้านะคะค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ